เรียกมาเรียกว่ะ
ตีเลยตีเลย
กันเอาไปกันบ้านเอาไปกันบ้านเอาไปกันบ้าน
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ที่เหลือออกไปกันออกไปกันออกไปกันนะหินออกไปกันนะหิน
โอ้ยกูแหลกเก็บแม่กูแหลกสุดเลยตอนนี้
เคลียร์บ้านนู้นด้วย
แตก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 
ไหน
มึงบอกไอ้
สามกันสามสาม
กด speed ไปกด speed ไปกด speed ไปกด speed กด speed
อยู่ไปตัวนึง
ติดแล้วติดแล้ว
พ้นนวับพ้นนวับพ้นนวับ
ไปโดนตัวนึงนะ
หัวเกี้ยวโรหิน
กดธงมากดธงมา
ตรงช่องดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดาเมจตายตายหัวตาย
หัวเกี้ยวตายโอเคหัวเกี้ยวตายจบ
โดนล่าหน่อยดีวะโดนล่าหน่อย
ตอนนี้คนที่เต้นลง
มันจ่อ
ใครอ่ะของเราอ่ะ
ผม
ผม
โอเคโอเค
มึงฟังกูแบ่งโยโซซ้ายโซขวาหน่อยดิ
ไอ้วุฒิอยู่ไหนวะ
เดโวให้ด้วยนะ
สิบไม่ได้สิบไม่ได้
แม่ขยับยังเช็คนั่นให้หน่อยเช็คนั่นให้หน่อย
เอาโลกิทำไมเดินเอ๋ยแล้วอ่ะ
แต่มึงไปชิดทุล่าขนาดนั้นกระเด้งกันหมดเลยนะ
ไอโด
มึงต้องโลกีใหม่ต้องโลกีใหม่ไอ้โลกีดันได้มึงดันโลกีใหม่ดิมึงจะทับตัวดี
แจกบัฟแจกบัฟรัน
ๆหลังมันว่า
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมันต้องลงใหม่ช่องนึง
ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วหน่อยยืนขวาได้ปะ
ไม่ยืนช่องซ้ายช่องขวา
โอเคโอเคเดี๋ยวขยับให้แป๊บนึงใจเย็นโอเคพร้อมนะ
อย่าเพิ่งถอน
ค่อยๆคุยกันได้ไหม
เอ้ยโลกิก่อน
มันบังเข้ามามันเข้ามาโลกี้
เออ
อย่าออกไปนะ
ดีแดนมาหน่อยเห็นเปล่าอย่าออกนะอย่าออกนะอย่า
ไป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 
เฮ้ยลงระเบิดลงระเบิด
รอจับรอจับรอจับแก้มาแป้งหน่อยแก้มาแป้งหน่อยแก้แป้งหน่อยเออแก้แป้งหน่อย
ป๊อกแป๊กหน่อยครับป๊อกแป๊กหน่อยครับด่วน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 ป๊อกแป๊ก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 นี่ป๊อกแป๊กเลยโอเคโอเคโอเคหมดแล้วหมดแล้ว skill รัวแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกูตายเลย
กดธงได้กดธงได้ธงใกล้ธงใกล้
เฮ้ยขอคน
ตัวนึงในดงตัวนึง
ดูเลือดด้วยนะมันจิ้ม
มันกดธงได้ไหม
กดธงมากดธงมาธงใกล้ธงข้างๆเอง
ฟังมึงเงียบก่อนนี้มึงเงียบก่อนนะเย็ดเธอที่ริมมึงยืนช่องนี้
แม็กแลนด์
แล้วที่เหลือที่เหลือถอยออกมาเลยที่เหลือ
เย็ดเธอยืนช่องกูช่องผมช่องผมช่อง
อยู่ข้างในเนี่ยยังกลัวอยู่ตามแลนไว้ตามแลนไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
กี่ขวากี่ขวากี่ขวา
ไอ้เหี้ยจับคนนานเลย
เดี๋ยวไม่สุด
แลนให้แลน
หมดเลยหมดเลย
วิ่งสายวิ่งสายดิวิ่งสายดิ
เฮียกูติดไล่ว่าติดลุ่ม
ตามเดี๋ยวแล้ว
อยู่ในเรือดำเลยสัก
โอ้ยโดนสิทธิ์
ได้อยู่ได้อยู่บ้านได้อยู่
ตามเดี๋ยวแล้วส่งหน้าบ้านไปเรื่อยตามไม่ต้องไปไหนส่งหน้าบ้านอย่างเดียวมึงเชื่อกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวย
ใครเติมมามึงส่งหน้าบ้านอย่างเดียว
เติมมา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 เออ
ดิดกูหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว
เอ้ย
ดีแล้วดีแล้วน้องป๊อปเอาน้องป๊อปเอา
โลกี้หน้าวามาเล่นหน้าวาก่อน
มา
มาหน้าวาก่อนดันลงมาหน้าวาก่อนยิงหน้าวาก่อน
ไอแม่มึงเซ็ตโซนเลยเดี๋ยวหน้าบ้านให้ตามมันแลนเองไอ้เหี้ยมึงเอาโซนเล่นเลยสัตว์
บอลบอลบอลหลักบอลหลักบอลกลาง
จะให้เพื่อนเล่นไหนเล่นในตามแลนอย่างเดียวอย่าให้มันมีโลกี
แลนหน้าวา
เลยแก้ที่หน่อย
กี่ขึ้นแล้วกี่ขึ้นแล้ว
บอลหลักบอลกลางฟังหน่อยฟังหน่อย
เมย์เคลียร์แลนหน่อยเมย์ดิทุกทีมึงเซตให้ได้ก่อนขั้นต้นเลย
เดโวแล้วโอ้ยเหี้ยคนแรกเลย
ตามขึ้นมาใหม่ตาม
เมย์เคลียร์ให้หน่อยเมย์เคลียร์ได้ปะ
มีซอย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เมื่อกี้
เติมมา
โลกิเราตายเหรอ
เรามา
ตายโดนตีไงมันโดนมันยืน
เฮีย มันเนี่ยมันไม่เหมือนที่เลยมัน
รอ
โคตรลนเลย
เรากันบ้านหรือว่า
เรียกนะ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 เรียกหินนะเหมือนเดิมนะอีกรอบ
เหมือนเดิมนะซาร่
รออย่าเพิ่งเข้าวับใครเข้าวับ
ไป
เดินมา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 
อย่าให้มันระเบิดได้อย่าให้มันระเบิดได้
แยกวงออกมาดิแยกวงออกมา
โดนแล้วลุกมา
ระเบิด
ลุกหน่อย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 
ลุกหน่อย
หัวแล้ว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 
กันตัวตีตัวกันกันเชื่อกู
หน่อยใครกูลิ้นหน่อยกูโดนไอ้นี่อยู่กูโดน
โอ้ยคุณจับเหรอ
ดีแล้ว
ไม่เป็นไรหนึ่งคนหนึ่งดิ
กูโดนอิมกูโดนอิมอยู่
กูโดนจับ
โดนจับดำอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้บัสโดนจับ
ไอ้หินโดนจับรัวเลยว่ะ
เออได้อยู่
มันจับ
คน
ระเบิดได้ไหมระเบิดได้ไหม
พ่นหน่อยดิพ่นหน่อยพ่นหน่อย
ไปพ่นไปเออ
ติดตามไประเบิดให้
สู้ๆครับปั๊มไปปั๊มปวด
ปั๊มอยู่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 
ใบอยู่ไอ้สัตว์
กูโดนใบ
ไอ้โดนจับกลางหินไอ้โดนจับกลางหิน
กูตายแล้วกูตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ทำไมถึงไม่
เหยียดแหมสเนปสเนปละลาย
กูกลับมาไปกลับมาไป
โดอยู่ไหนโดอยู่ชั้นสามเพื่อน
ไอ้เอโวโก
แป๊บนึง
โวกูหน่อยโวกูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บน้ำ
แลนแล้วแลนแล้ว
หมดแล้ว
แลนแล้วแลนแล้วเดินออกมา
เดินลั่นไกลเกิน
เดินมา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 เอาบนกลางบนกลางคู่ขวาบนมาไต่ขึ้นขวาบนมาบนหลังไต่ขึ้นขวาบนมาแล้วมึงโค่นสวน
มันกัดแรงกูอยู่กูมุดแอบ
อย่างนี้ได้ไง
กูโดนสตาร์10โบนกูเดโวไม่ได้ใครก็ได้เคลียร์กูหน่อย
กูแลนหน้าบ้านให้แล้วกูแลนหน้าบ้านให้แล้ว
เอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เดินเดินเดิน
ไอ้เหี้ยไม่สุดหลอดไอ้สัตว์อุ๊ดขอโทษ
ครับมึงไอ้ตามแต่เดินไปเดินมาสิตาม
ไปแล้ว
บาเรียตรงกลางให้อยู่บาเรียอยู่มาเข้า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 มา
ไล่ดิอยู่อ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาบาเรีย
เออ ก็บาเลียได้นะ
ไอ้อุ๊ดหัวแล้วไอ้อุ๊ดหัวแล้วไอ้อุ๊ดหัวแล้ว
ผมบาเรียอยู่นะ
ตายพอดี
บาเรียอยู่นะ
พ่นในดงได้พ่นในดงบนกลางบนกลางเออพ่นรวยร่วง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 
พ้นอยู่พ้นอยู่
ไอ้ตัวมากินในดงดิ
ผมบาเรียหน้าดงให้อยู่
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้ว
ยังมีเทเล
สวนหน่อยสวนหน่อย
จับให้แล้ว
เออจ่าย
พ้นอยู่พ้นอยู่พ้นอยู่
จ่าเดโวแล้วจ่าเดโว
กูอยู่ข้างในอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
จ่าเดโวแล้ว
เรียกไม่ได้เรียกไหมเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ดงหลังมาขวาบนธงดงหลังมาขวาบนธง
เจ็บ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 
ไอ้เหี้ยจะมดจะ
ไปไว้บด
ขวาบนธงดงหลังเดินมาขวาบนธง
เหยียดแหม
ไอ้บ้าน
ไอ้ภูมิ
ตัวมันแรงใช่ไหมตัวมันลุ้นในตัวเดียวเว้ย
หน้าบ้านเติม
ดงหลังขวาบนขวาบนธงขวาบนธง
อามอยู่ไหนวะอาม
เนี่ยโดนโนลิมิตยิงตายอยู่หน้าบ้านเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยดูกูไล่ดิ
โดนจับ
อุ๊ดอดทนเลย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 
กูโดนสิ
ไอ้อุ๊ดหัวแล้ว
สปีดวิ่งกัน
โดนอินวูอยู่ปะเนี่ย
ไอ้ภูมิโวภูมิกูเข้ามาแล้วภูมิเดินมา
มา มา
ผมบาเรีย
อยู่ได้อยู่เอา
กี่ดิกี่ดิกี่ดิ
กี่หน่อยกี่หน่อยพ่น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 หน่อย
แลนให้อยู่ตลอด
กี่แล้ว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 
ปีเตอร์
ไปดิอยู่กูโดนให้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวแล้วอ่ะ
กลับมาบาเรียตรงกลางให้เหมือนเดิมเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปหลับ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 
อุ๊ดอยู่ไหนวะอุ๊ดอยู่ไหนวะเพื่อนอุ๊ดอยู่ไหนวะ
บนสุดนะพี่แมน
ไอ้แม็ก
ดงหลังมายืนขวาบนธง
ไม่มีเพื่อนอ่ะ
ปีเตอร์อย่ามากินแล้วเล่น
เดี๋ยว
ดงหลังมายืนขวาบนธงดงหลังมายืนขวาบนธง
กูจับดำไม่
เราอยู่ขวาล่างจะไปขวาบนธงไม่ได้
ไม่ขยับขึ้นมาดิขยับขึ้นมา
มันไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันมีดงมัน
เตอร์เล่นปีเตอร์เล่นปีเตอร์เล่นผม
กูช่วยตัวเนี่ย
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
กี่หมดแล้วครับ
ขยับมันไม่
อุ๊ดเพื่อนอุ๊ดเพื่อนมาแล้วเพื่อนอุ๊ดเพื่อนมาแล้ว
มันโดนติดมันเดินขึ้นมาพ่นหน่อยมันโดนติดนะ
ไหนตลอดมาเลย
โอเลี้ยงโดน
ตามตามกูไม่โดนโอ้ยกูโดนเหมือนกันไอ้ตามมึงมาดิ
อุ๊ดหัวแล้ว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 
บาเรียหน้าวาไปอยู่เข้ามาเฮีย
อุ๊ดหัวแล้ว
เอาขึ้นมาดิ
อุ๊ดยืนนิ่งเลยว่ะ
หลับมันแล้วปล่อยมันติดหลับไปดิ
เฮ้ยมันจะยืนนิ่งเลยว่ะ
ฆ่าหน้าวา
มันทอนล่อหน้าวา
พี่หมดอ่ะ
ไปหน่อยดิ
อุ๊ดยืนนิ่งเลยว่ะ
ออกข้าววาเออ
ฆ่าหน้าวาไม่หน่อยจะโลกิ
ออกข้าววาออก
โอ้ยเหี้ยกูตายเลย
จับโลกีอยู่มา
อุ๊ดยืนนิ่งว่ะเมื่อกี้
ป๊อปป๊อปป๊อปโดนป่ะป๊อป
โอ้โหแม่งเฮาลิงกูติดอีกเก็ตแม่
มึงปิดรูปกิวเลยปิดรูปกิวเลย
โด
ปิดอยู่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 
10ตัวเลยตอนนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาบาเลียอยู่เข้ามา เข้าได้อยู่นะ
ได้อยู่เดินอยู่พยายามเดินให้หลุด
เข้ามาเข้ามาผมบาเลียอยู่
เออบาเลียไว้พยายามเดินอยู่
เติมมัน
ไม่หลุด
เสื้อด้วยนะ
ผมยืนได้ผมยืนได้เพื่อจับกลางดงให้แล้วมาเร็ว
จับอยู่ตรงหลัง
จับสองดงเลยมา
อุ๊ดอยู่ไหน
เดินไม่หลุดอ่ะ
มันขึ้นโลกีแล้วอ่ะมันขึ้นโลกีแล้ว
บาเลียอยู่
โลกิแล้วยังไม่ตายเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มีฟูม่ามันติดไอ้เชี่ยเขียวๆเนี่ย
โอแบนในดงให้อยู่โอแบนในดงให้อยู่
แตกหมดแล้ว
ไม่เดินไม่ออกเดินไม่ออกไอ้โดน
เดินได้เดินได้
พยายามเดินอยู่พยายามเดินอยู่
ขวาบนเดิน
ขวาล่างมาอยู่
เอาไปเออ
เออกูว่าติดอยู่ในพายุ
มันแรงไม่ได้ไอ้สัส
อะไรไม่ได้มันติดอยู่ในพายุ
มันไม่ได้ติดอยู่อายุแค่กูโดนเบรกไอ้เหี้ย
กูติดอยู่ในพายุ
ไอ้น่า
กูอยู่ข้างในบ้านอ่ะตอนนี้ไอ้เหี้ย
เออมึงทำอะไรได้ทำไป
ตายแล้วมันจะชุล่ากูเลยสัตว์
ทำที่อะไรได้หลายๆบ้านออกมาช่วยหน้าบ้านนี่อีสัตว์
รีเจนมาช่วยเยอะแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้ก่อนได้อยู่ได้ก่อนไอ้โดน
มันเด้งออกนอกบ้าน
มันไม่ถอนมันเด้งได้ถอนมันเด้งได้
พอเด้งได้นอนวิ่งขวาล่างขวาล่างขวาบนขวาล่างขวาบนเอาวิ่งขวาล่างขวาบนเอา
หลังกรอบบนเลย
เด้งมาหน้าบ้านเลยแต่ไอสัตว์
หมดแล้วล่ะไอ้เหี้ยแน่นละ
วิ่งออกว้าไปสัตว์
ตั้งได้แล้วมันตั้งได้แล้ว2คิวแล้ว
รอ
เอายังไงได้อยู่เนี่ย
เนี่ยกันหมดเลย2คิวรวมมา
บริการ2คิวแล้วว่ะ
ยี่มันกัน2คิวเลยว่ะที่มันโมโหว่ะ
ตั้ง
กำหมัด
โอ้โห
2คิวเลยเฮีย
ได้อยู่
ไอ้ดูวาโลล่าดูหน่อยสิว่า
วายหน้าแตก
เจอแกะเจอไป
มึงไอ้เหี้ยมันแตกอ่ะเพราะว่ามันไม่มีเดโวมันอ่ะโดนสตอมบัสก็ยังตายเลยขนาดเราไปแค่ไม่กี่คนนะไอ้เหี้ย
ทำไมแล้วทำไมตอนเรากันบ้านเราทำไมเราแตกวะเมื่อกี้
วูบไงไอ้ตัวเดโวบาดแดงไม่เดโว
ใช่เราไม่ได้เดโว
เราโดนดาเมจของมันของมันก็ไม่เดโวแล้วขนาดกูไปกับไอ้โบ๊ท
เอาดิเอามึงไปดิมึงเอาดิเอาดิ
มึงเอาดิมึงเอาดิตอมมาหน้าวานะตอมมาหน้าวา
มาแจกบัฟ
กูใส่มาแล้วนะ
ช่วยกันสตอมบัฟ
เอ้ยไอ้ดีเฟนเดอร์หน้าบ้านเลย
ดีเฟนเดอร์ดิ
มึงถ้าเกิดเราถือบ้านใหม่อ่ะบาดแดนต้องชิดด้านใดด้านหนึ่งนะไม่ใช่ยืนตรงกลางแบบนั้น
โอเคโอเคโอเค
เรียกกูไม่ไหวแล้ววะ
โดนมันสกิลเรียก
แต่ไม่ต้องชิดกะสี่ช่องเหมือนเดิมอ่ะ
นี่กูดีเฟนเดอร์ครบแล้วเลือกตัวละคร
กดท่าไฟด้วยนะกดท่าไฟด้วยนะ
ดีเฟนเดอร์กูหน่อย
เฮ้ย
กูและดีเฟนเดอร์อื่นไม่ได้เหรอตุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นสูตรเลยวะ
3 2
กันมั้งเนี่ย
1เข้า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 ต่อมานะ
ตามดีเฟนเดอร์ไปแล้ว
ต่อมาต่อมาต่อมา
มันไม่มีมันไม่มี
โอ้ยเหี้ยไม่แรงเลย
สตอมบัสไม่สุดเหรอเงี้ย
ตาย
ไม่สุดมันหนัก
หลอดหลายหลอด
มันหนัก
เหี้ยมันเอา
มันกลัวไม่ลดสักอันนึงอ่ะไม่ว่าพอเดินปุ๊บ
เออ
ให้มองก็ติวบอดี้กดไฟตีดิ
บ้านกลางไหม เดี๋ยวกูเทสไม่เมื่อกี้ดาเมจ
สตีวันนี้ไม่ได้มันเป็นวา
แรงแรงกูเทสวะ
ดูโฮเฮนดิ
โฮเฮน
โฮเฮนดิเออ
โอเคใครเอาอ่ะ
เน็ตเน็ตดีกว่าแมนอย่างน้อยเรา
รีเจนง่ายกว่า
เอาแต้มไปไม่เสีย
ว่า เบมบูอ่ะ
ไม่
ใช่
เย็นเนบอะมึงให้บูลลี่ไปเว้ยมึงเข้าใจป่ะคือถ้าเราเอาโฮเฮนอะ
บาบาโฮเฮนมาบาบาโฮเฮนมาซ้ายสุดซ้ายสุด
กลับบ้านพรกลับบ้านพรกลับบ้านพรก่อนใครจะอยู่ตอนนี้กลับบ้านพร
แพ็คหน้าบ้านอยู่นะ
แล้วก็เราเข้าได้ไหมหรอหรือว่า MK แพ็คหน้าบ้าน
PK
ไม่
อ๋อ PK หน้าบ้านเราซ้ายบนพร
ผมมองว่าเราถ่วงเวลาไว้ที่ยอดนั่นแหละ
เอออยู่ยอดอยู่ยอดอยู่ยอดแล้วให้โดโดดเอาเฮ้ย9 นิ้วนี่โฮเฮนน่ะสัตว์พันฝั่งเรา9 นิ้วอ่ะ
โฮเฮนมันมั่ว
ขอ
โฮเฮนมั่วอยู่
เย็ดเน็ตไอ้
มันนี่มันไหวเหรอ
ไอโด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 โฮเฮนไอโดโดโฮเฮนไอโด
โดอยู่ชั้นสามแล้ว
กูไป
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยลองโอ้ย
โอ้ยคือแตกไอ้สัสกระตุกที่อะไรวะ
โฮเฮนโฮเฮนโดดไอโดโดดไป
กูเปิดเอฟเฟกต์โดดนึงหลุดมาหลุดมาละอย่าทำกู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนสู้ๆเติมมาเติมมาเติมมาเล่นได้เติมมาใครยังอยู่ใครอยู่ใครอยู่โฮลี่มึงยืนไว้ก่อนนะยืนบ้านโฮลี่ไว้ก่อนนะยืนบ้านโฮลี่ไว้ก่อนนะ
ไอ้นี่เรียกไอ้โดหลุดหินแล้วหลุดหินแล้วเอาไหม
เออหลุดหินหลุดหินหลุดหินเรียกได้เรียกดิ
เรียกดิเรียกดิเรียกดิโอ้ยตามเยอะเลยเพื่อน
กิวไรตีกิวไรกันกิวไรกันไอโดเอ็นเอเหรอ
เอ็นเอการห้องหิน
ในที่สุดใครเล่นตัวเกมวะไอ้คุกกี้
มันเรียกหน้าหินนะเว้ย
ไอ้คิวขอตั้งไว้ดิเอามาสักแสนนึงก่อนก็ได้ในตัวมันมีปะ
โอ้ยเหี้ยโง่จริงไอ้สัตว์
เปิดเดียวเปิด
เปิดแล้ว
มึงอะ
มันเยอะว่ะไม่ไหว
ไม่มึงโง่เว้ย
ลูจีบอกว่า NA 9 นิ้วเขาเล่นของเขาเองนะไม่ได้พัน
ใช่ใช่
ไม่ได้พัน
แล้วใครแล้วกูถามแล้วใครมันมั่นใจว่าฝั่งตาแดงจังเลยว่าตอน
ไม่ก็มันใช้วาตาแดงนี่ไอ้เอ็นเออะ
ไอ้ไม่แล้วเอาจะเอาอะไรต่อถ้าเขาไม่ยุ่งกับใครอ่ะ
มาใหม่ได้ป่ะมาใหม่มัวบุกมาบุกโคเฮนได้วะทันป่ะ
ไอ้อ้วนไล่พี่หน่อยอ้วน
9 นิ้ว
ทันมึงเรียกหน้าเรียกบุกรอบนึงไอ้โดนเรียกหน้าหินนะ
ได้
โดนนะไม่ต้องเรียกบุกดิตาม9 นิ้วเข้าหินเข้าไป
เออ
ไม่มึงก็ตามไม่มึงก็ตามหลังมันไปเลยเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วใครยังเปิดวาร์ปอีนี่อยู่เลยอะชาโด
ผมแม่งเม็กซิโกยังไม่มีใคร
โอเอ็นวอน่า
เหี้ยไม่ไหวหรอกว่ะเมื่อกี้ยังพอปั๊มได้นะเว้ยไอ้นี่ยังไม่ได้สักห้าที่ปันถึงจะตาย
มาบุกดิมาบุก
มา2 คิวแล้วไง
โอเฮนอ่ะ
บ้านนูสวรรค์
อีกเกมดีกว่ามั้งไม่น่าจะแน่นเท่านี้
โอ้ยเราหลบเข้าไปถึงยังไงข้องแตกถูกหลอไป
ว้าโอเฮนปิดเลยไอ้เหี้ยชาโดว์อ่ะ
เอ้าไม่
โดนไล่เว้ย
โอเฮนไง
โอเคเอาใหม่
ไอ้เหี้ยมึงเข้าวัดก็นิ้วเนี่ยเข้านิ้ว
โหอย่างแน่นนี่เหี้ยบ้านตาแดงไอ้
แตกแตก
อะไรเนี่ย
แตกแตกแตก
มึงเข้าดิมึงเข้าวัด9 นิ้วอ่ะเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยว
เข้าเข้านิ้ว
มึงเข้าดิ
เขาได้เข้าไหลมา
วาร์ปเราก็มีไม่ใช่
โอ้เอ็นเอ
กูแหลกที่ผ่านเลยว่ะ
บานเลยว่ะ
มันมั่วเปล่าไม่กดโค้งเปล่าไม่กดโค้งเปล่า
ให้อยู่อ่ะ
คิวสองเป็นลูกคิว
ไว้ให้อยู่อ่ะ
เราปิด
ดาเมจมันดาเมจตรงโค้งมันดาเมจตรงโค้งระวังโค้งชั้นหนึ่งอ่ะยังกดพนักเกียร์แล้วมันไม่แก้ให้กูอ่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยค้าง
กูกดพนักเกียร์ไปนานเลยเหี้ยมันไม่แก้
โดนวอทอนเหี้ย
สรุปบ้านไหนเนี่ย
เออหลุดอยู่
แล้วหน้าบ้านเนี่ยมึงเคลียร์ที่มึงขึ้นมา
โอ้เห็น
ไล่เคลียร์ดิ
ขึ้นมาตรงกลางมันดิ
มันกันชั้นสามนะชั้นสาม
แตกเลยสัตว์
ชั้นสาม
โดนจับอีกแล้ว
ชั้นสามบักได้ดิ
บางบางบาง
บางไปแมนบางหลุด
ทำไมมันแหลกจังวะ
รวมดีๆ
รีบไปอ่ะมึงรีบไปรวม
เดินมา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 
โดนไอ้สกิลเชี่ยนี่อีกแล้ว โดนจับลงดินเนี่ย
ไอวอทำบ้านเย็ดเนียบส่วนตัวไว้หน่อยเชื่อกู
หลบแรง
กินแล้วกินแล้ว
ไปเนฟใช่ไหม
เออถ้ามึงไม่ไหวอ่ะถ้ามึงไม่ไหวเย็ดเนียบได้
เออกี่อยู่บนขวาบ้าน
กูดักตัวเติมให้
ทำไว้มีเวลาอยู่
โดนเซน่าเซน่าปัด
แม่มีกูคนเดียววะ
โอ้ย
ไหลมาไหลมาไหลมาใครอยู่หน้าบ้านไหลมาดิ
มันเติมไม่ได้อยู่ทางเข้าสามเลย
49 บ้านเพื่อนอีกเพียบเลยยีซ่า
แต่กูเรียกผมจริงนะเรียกได้
ห่างเลย
แป๊บนึง
หน้าบ้านกูวิ่งได้สบายนะกูวิ่งอยู่กดยาสปีดวิ่งอ่ะ
ไอ้มึงฆ่ามันฆ่าบาดมันฆ่าบาดมันบาดอยู่นี่บาดมันอยู่นี่บาดอยู่นี่
เล็กดิเล็กดิ
บาดบาด
เรียกแล้วเรียกแล้ว
ไอ้โดนเรียก
มามา
ต่อ
เฮ้ยเรียกแล้วนะเรียกแล้วนะเดิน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 
มึงฟังกูมึงฟังกูมาจ่อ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 บักอินวูให้หน่อยนะบักอินวูให้หน่อยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าบักอินวูให้หน่อย
เอรันเอบี
ไอ้เป๊กเอาบักอิน
ข้างหลังไอ้
มึงปิดบักกี้
รถไล่หน่อยดิรถอะไร
ได้อยู่ damage ไม่แรงเท่าไหร่
มีพาเพื่อน
เหี้ยอะไรไอ้วันนี้เหี้ย
เฮ้ยบากีเปิดไม่เต็มด้วย
ไอ้มึงกดลองพีวันกดลองพีวันไอ้
ออกมาไม่ได้เว้ย
หาอยู่
เอ้ย9 นิ้วมาหลังนะ
ไอ้เป๊กอยู่นี่นะมาจ่อ
รอ
หลุดนะ
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ยใครไปยิงกับ9 นิ้วอ่ะ
แม่ไม่ต้องแม่ไม่ต้องไอ้สัตว์เอา
เร็ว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 ไอ้เหี้ยนานจังวะเราพีด้ามา
หาว่าพวกมึงเนี่ยไม่เห็นอยู่ตรงไหนวะ
มึงไม่ต้องเอาเลยแมน
มันต้องเอาไอ้เหี้ยเวลา
เนี่ยกดแล้วนี่อินวูขึ้นแล้วนี่
ไม่มันต้องลองฟรีดอมกดลองฟรีดอมหน่อย
ตอนนี้มึง
ไอ้เป๊กมีลองฟรีดอมป่ะไอ้เป๊ก
ไม่มีจบอ๋อไม่ต้องแล้วมา
กูเห็นประชุมกันหลายรอบก็ไม่คุยกันเรื่องนี้ไอ้สัตว์
ไป
ไม่สอนเออ
ไอ้เก็บแอดแล้วด้วยเก็บแอดขึ้นหน่อย
สาม
กิไม่มีกิไม่มีโอเค
เก็บแอดแอด
เกียร์แล้ว
บาเรียบาเรียเข้าหน่อยบาเรียบาเรียเข้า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 บาเรียไม่มีเลยเรียบร้อย
มาเรียเข้าครบ
บาเรียกูไปไหน
ไอแอป
หลุดไปแล้ว
อะไร
กำลังไปกำลังไป
มึงไม่มีหุ่นจะบาเรียไงอ่ะ
สาม
คงได้
ข้างใน
สองหนึ่งเข้าเข้าเข้า
ไม่ได้มันไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ใช่บ้านเรานะ
กูมาแล้วกูมาให้ดู
ล้อมแม่กูโดนจับเพื่อนนึง
กี่แล้วกี่แล้ว
กัดบนหน่อยกัดแรงบนหน่อยกัดแรงบนหน่อย
กัดแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ทันปะวะ
เดินออกไปดิ
ใครเฮ้ยกูจับเนี่ย
ไม่กัดบนให้
ตายเด็
อุ้ยเหี้ยตาย
ตายกัดไม่ทัน
เซฟโคตรเยอะ
มันออกมาสิทธิ์อ่ะ
ไม่มีอินโวใช่ไหม
ไม่มี
ไม่บอกตั้งแต่
ไม่
วิ่งไปใหม่วิ่งไปใหม่วิ่งไปใหม่
นกแล้ว
วิ่งมาวิ่งมา
เรียกประชุมไม่รู้กี่รอบทำไมมึงไม่สอนเขาอะ
เว้ยโดนจับ
มันไม่มี skill ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ต่อให้มีก็ไม่สอนแมนเพราะว่าดูดิคือเขายังหาไม่เจอเลยว่าต้อง skill อยู่ตรงไหน
เอาไม่เป็นไรคือเมื่อกี้นี้มีแรงแต่ทำไมไม่ทะลุออกไปได้อะ
ก็มีคนดูไง
ไม่ใช่มันก็ยังมีคาอยู่นี่
มันไม่มีอะไรเดี๋ยววะอะไรวะเขาเรียก
เย็นไม่รู้อยู่
ก็ไปต่อดิไปต่อดิไปต่อ
สั่งต่อดี
เดินมาเดินมาเดินมาต่อ
เติมได้อยู่เติม
ด้านบ้านไม่เล่นหุ่น
มึงไม่ต้องเถียงกันหรอกมึงวอก่อน
มา
เดินมาใหม่เดินมา
ไม่มีโลกินะแม่ไม่โลกินะ
เดี๋ยวบักแตกบานเลยด้วยใหม่นะ
ปูมาขึ้นได้หรือเปล่า
กูมาแล้วแต่เมื่อกี้มันไม่ไหวมันโดนเวท
บาเรียเราเข้ามาเมื่อบาเรียเราเข้ามาเมื่อบาเรียเมื่อกี้บาเรียหุ่นเข้าไปก่อนเลยอ่ะ
เนี่ยบาเรียผู้ลุกลานก็มีอยู่เนี่ย
ตาแดง APK
กดดี
มาจ่อมา
ระเบิดเลยไหมเนี่ย
มาจ่อได้ไหม
กดเรื่อยๆแล้วเนี่ย
บาเลียก๊อฟไม่ให้ระเบิด
ถึงละ
เร็วเร็วมันจะ
กดอยู่นะบาเรียกดแล้วโดนกดด้วย
เติมกันโคตรช้า
เปิดลูกกิวแล้วเฮียนะไม่งงเลยอะ
ว่าเราเอ๋ออยู่เดี๋ยวตอนนี้
เติมกันช้ามากไอ้สัส
แล้วใครอยู่ตรงนี้เนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
รอตายไปสองรอบแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวกูตายอ่ะ
แต่โดนแม่งล็อกขาเลย
ดูหน่อย
แต่โบสเล่นโบสเดโวมึงอยู่
มันปิดลูกคิวเหมือนกันมันรู้สึก
คิวสองมันนะพี่
ไม่มึง
เฮ้ยเอาชุไล่ลง
มึงเหยียบบากี้มาเลยโบสมึงเดินเหยียบบากี้เลยมันเลยเออเดโวมึงอยู่เออ
ตัดพายุให้อ่ะ
ไปเดินสวนไปเลยได้เนี่ย
ได้ได้
กัดแล้วเนี่ย
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้ว
ข้างในน้อยมาก
กัดแล้วกัดแล้ววิ่ง
วิ่งนะ
ทำไมเราช้ามากเลยวะ
เดินหน่อยกดยา speed หน่อยมึงกดยา speed กันหน่อย
โดนจับอยู่หน้าบ้านมีดอง
เนี่ยบ้ามันปล่อยมันเข้าดิเฮ้ย
มันพายุอยู่หน้าบ้านมันจับ
โอ้โหเฮียอะไรกันวะ
ไม่มีบากี่พ่นอ่ะ
นี่กี่ให้แล้วกี่ให้แล้วอยู่ตรงเนี้ยอยู่
โดน
สตาร์ติดแล้วเชี่ยอะไรวะ
เนยปัดพี่หน่อยเนย
ไม่ติดเหมือนกัน อยู่น้องตี้ปัดไม่ได้
โอเค
ไปหน้าบ้านพร้อมกันได้ไหมมันปิดหน้าบ้านไป
มึงเล่นที่อะไรกันวะเออมึง
เข้าไปดีๆก็จบ
โดนสตาร์ติดโดนสตาร์ติด
ต่อเยอะแต่หน้าบ้าน
ใครเอาดิสใครเอาดิสมั่งเดิน
ถอยบาทไปตรงนั้นน่ะ
กูขาย
ดิสแล้ว
ตรงนี้มีบาทตัวหนึ่ง
ดิสแล้วดิสแล้ว
ดิสหน่อย
โดนบัตรลัดโดนบัตรลัดมึงโดนบัตรลัดเนี่ย
ตามไป
ตัวไหนวะ
โอเค
ดิสหน่อยดิสเคแลนด์กูหน่อยดิส
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
รถอะไรโอเค
อย่าให้มันออกดิมันโคเม
ได้ดิสยัง
อะไรนะ
มันจะออกมันจะออกมันจะออกมึงฆ่ามันหน่อยมันจะออก
แล้วก้าวนิ้วแม่งมาปลดไก่
เฮ้ยมันปูม่าไอ้เหี้ย
มันต้องเรียกได้ไหมมันคือแบบ
เอาไอ้วิกตายเลยเหรอ
มันจะเรียกไม่ได้
กูกำลังกดอยู่เลย
ขอวับย่อนหน่อยดิมันติดบาเรียกูด้วย
มันมาเต็มดังตอนเนี้ย
ไปมึงเติมกันรวมกันยากมากสวนเราแล้วน่ะ
เลย
รวมดีๆแล้วไปทีเดียวไม่ได้
หน้าบ้านมีดักมีดัก
รวมหน้าบ้านใหม่ดิ
เฮ้ยเอาบ้านมันดิโดนหลังนอกเนี่ย
โดนใบ
โดน skill เหี้ยอะไรวะทำอะไรไม่ได้เลย
สั่ง
หลุม
เข้าหน้าบ้านแล้วปิดหน้าบ้านแล้ว
รวมหน้าบ้านรวมหน้าบ้านรวมหน้าบ้านดิก็บอกว่ารวมหน้าบ้าน
ไปใหม่ได้ไหมอ่ะ
ก็นี่ไงก็บอกแล้วมารวมหน้าบ้านตีฟังตี
ก็บอกว่าต่อหน้าบ้าน
5 นาทีกว่าทำเหี้ย
คอแตกเสียเวลาไป5 นาทีไม่ให้เหี้ยอะไรเดินอยู่เนี่ย
กูงงมากเลยเหี้ย
เอามา
3 2 1เข้า
ปัดรัด
แล้วพยายามมา
บากิขึ้น
เอหน่อย
เมื่อกี้
ขึ้นแล้ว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 
มาฆ่าดิ
โอลี่หรือแอมบู
มันโอ้โห
ไม่ได้โวยเลย
มึงพ่นตัวดิพ่นตัว
วางใหม่ดิ
โดนตาติดนะโดนตาติด
มันโนลิมิตเหรอวะมันตายตลอดเลยเนี่ย
เดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิบาเรียเดินตามเพื่อนเลยบาเรียเดินตามเพื่อนเลยเออ
โดเซฟบัฟตัวเองเลย
มึงเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิติดตามติดตามอะไรเดินมาก่อนเออ
มันมีโว
ทำอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดินตามไป
พ่นขวาข้ามดิพ่นขวาข้ามดิ
โอ้ยกูซ่าไม่เปิดดิเฟนเดอร์ให้เดินเจ็ดแม่รับดิเฟนเดอร์ไม่ทันเลย
พ่นเข้าไปเออพ่นมิดดูดีพ่นมันมิดหรือเปล่า
โดนบัตรลัดโดนบัตรลัดเห็นเปล่า
แป๊บนึงกูจะ skill ไม่ได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วเอาไปไปไปเดิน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 มาเดินมาเดินมา
ไปวิ่งไป
กูไปลูกกี้ก่อนนะ
เออปิดเลยปิดเลยปิดเลย
จะหอนมึงนะข้างบน
ไหลมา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 
ตามมากูค้างมึงไว้มา
ไหลมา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 
เฮ้ยแก้หอนนี่ใช้อะไรแก้นะปอกแป๊ก
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นไนท์แมนก่อน